เดี๋ยวให้อธิบายเดี๋ยวว่า
อ๋อโอเค
ร้องได้ไหมเนี่ยพวกเรา
ได้
น่าจะไม่ไม่ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก อ๋อพี่หมอผิดคะอยู่ตรงไหน
มาดินะมาดิ
ใช่ พี่หมอผิดตรงไหนคะพี่หมอผิด
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สวัสดีครับพวกเรา วันนี้ก็อยู่ที่สวนลุมใช่ไหมวันนี้วิ่งกันเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวจะทำงานแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เลย มาร่วมกันระลึกถึง เพลงฉันไม่ใช่ผู้วิเศษนะ
อ๋อครับ
เออชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ไม่ใช่ว่าเราก็ได้เอาเพลงนี้มาร้อง
โอสถานุเคราะห์นะซึ่งท่านได้จากเราไป เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิ้ล เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็คือเปิ้ลจะรู้สึกผูกพันนิดนึงเพราะว่าเปิ้ลเรียนปริญญาตรีที่มองเทพแล้วก็ปริญญาโทที่มองเทพก็คือหกปีเหมือนกับอยู่มหาลัยของคุณเพชรอะค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราผูกพันกับมหาลัยนี้แล้วก็ที่มองเทพจะมีตึกที่เป็นตึกเพชร
อ๋อที่เป็นตรงไอ้ถนนพหลโยธินนะ
ใช่ค่ะตึกเป็นรูปเพชรเลย
แล้วท่านก็ทำศิลปินเยอะไหมเหรอเป็น
เพราะมากค่ะเป็นเพลงแนวดิสโก้ค่ะถ้าคนที่ฟังพวก Fat Radio หรืออินดี้ค่ะจะรู้จักท่านอีกในมุมหนึ่งก็คือไปงาน Fat แต่งตัวแบบวัยรุ่นมากๆแล้วก็อยู่กับแบบเนียนกับเด็ก Fat Radio
แต่ท่านก็ดูแนวเหมือนนะ
เท่มากค่ะเท่และสุภาพใจดีค่ะ
โอเคครับก็ระลึกถึงท่านถึงคุณเพชรนะ เราก็เอาเพลงท่านมาร้องแต่วันนี้เยอะพี่พี่หมอไม่มาเพราะพี่หมอเป็นคนชอบร้องเพลงนี้นะ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ลองพยายามแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ก็
เพราะไม่เพราะ เราถือว่าเราฟังเนื้อเพลงแล้วก็เลยถึงนะคะ
เพราะคิดถึงคุณเพชรนะครับ
โอเคครับอ่าพวกเราช่วยกันร้องเพลงเพลงอ่า
สามสี่
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายไปสมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานล้านหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร่างหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ
โอเค ก็เราลึกถึงคุณเพชรนะครับ ถึงแม้ท่านจะจากไปแต่เพลงก็อยู่กับเราไปตลอดเนาะ
เป็นอมตะ
โอเค ได้ครับพวกเราวันนี้ก็เศร้าๆนิดนึง
แล้วต้องมีอะไรนะ
ไม่เป็นไร Life goes on โอเค every day is a gift
ชีวิต
นี่อาจารย์ผม
ชีวิตแสนสั้นใช่ไหมแต่ศิลปะนั้นยืนยาว
อ่าครับ
นี่พี่วางผมได้มาแล้ว อาจารย์
อะไรนะ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
อะไรได้อะไร
นี่ของผมได้มาจากอาจารย์
โอ้โห
ไม่ว่าลายเซ็นยอมรับ
เอาเลย มาไงเนี่ย
ครับก็วันนี้เรามาระลึกถึงคุณเพชรนะครับ
กันได้
อาจารย์ส่งมาผมก็เก็บไว้ครับ
คุณเพชรโอสถานุเคราะห์นะครับ
โอเค
จะได้ไปที่ใส่กรอบไว้ผมจะ
เจ้าของบทเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับ
อ่ะพวกเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดูแลสุขภาพนะครับพวกเรา นะ แล้วก็ ว่างก็มาวิ่งงานออกกำลังกาย
ครับ
ชีวิต Life goes on ครับ
ครับ
คนที่จากไปเราก็คิดถึงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ทุกอย่างก็เก็บเป็นความทรงจำ
ครับ ให้ทุกๆวันเป็นของขวัญ
ที่ดีไว้ ครับ แล้วก็ every day is a gift ฮะ คุณแทมมี่ เขียนไว้หนังสือนะ ทุกวันคือของขวัญของชีวิต
ครับ
ก็เริ่มต้นด้วยความสุข แล้วก็
ประโยคประโยคนี้นะ
ไปด้วย ก็ไปครับ ช่วยกันแก้ปัญหาอุปสรรคไปเอาร่างกายให้แข็งแรงนะ โอเค พวกเรา ขอบคุณมากทุกคน
สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมีความสุขมากๆครับทุกคน สวัสดีครับ
วันนี้ ก็ปีไอ้เดือนนี้วันเกิดพี่หมูใช่ไหม
เยอะมากเฮียสมศักดิ์จริงๆหมอนรอ
เฮียสมศักดิ์เออหลายคนเลย
ครับ
ถ้าวัน
มาอ่ะคุณแม่วันนี้มีคนถาม
เฮ้ยสามเอ็ดสามเอ็ดสิงหาวันเกิดใครนะไม่มีไม่มี
วันศุกร์นี้ตรงวันเลย
สามเอ็ดสิงหาวันเกิดใครรู้ไหม
<laughs> ครับ
แม่หวังก็มา
คะ
ก็ขอ Happy Birthday คุณผู้ชมทุกท่านที่เกิดในเดือนนี้นะครับครับ
ด้วยวันนี้นะ โอเคไปแล้วพวกเราสั้นๆวันนี้ครับเดี๋ยวไปทำงานละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิลมิลลิวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมมิลลิวันที่อะไรอ๋อสาม